สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะคะ ร้านเราก็อยู่ที่ถนนคนเดินอ่าวประจวบนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะจ๊ะ มาพบกับเมนูยำเลยแซ่บๆกับเจ๊หนึ่งเลยนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ ไม่ได้อยู่อำเภอปรานบุรีหรือหัวหินนะคะ เรามาดูเมนูแรกกันเลยจ้า กับเมนูยอดฮิตกับเมนูทางร้านเลยนะคะสามไข่บวกแซลมอนจ้า
แล้วก็ข้างหน้าอีก
อันนี้ใช่ไม่
ข้างหน้าใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ จ้า ไม่จ้า
ไม่เคยถูกเลยใช่ไหม
เออ
แล้วบอกกินแบ่ง
<laughs> กินแล้วไม่แบ่งเราเลย
กินแล้วไม่แบ่งใครสักบาทเลย
ซื้อรอบที่แล้วก็ไม่ถูกรอบไหนรอบนู้นสองตัว โอ้ยไม่หอม จะหอมอยู่แล้วปลากรอบหอมไหมจ๊ะ หอมได้ปลากรอบ สามไข่ไม่ปลาร้า จ้าไข่
สามไข่แซลมอนเนาะ
ใช่จ้ะสามไข่บวกแซลมอน จุกๆไปเลย นี่เลยกับสามไข่บวกแซลมอนนะคะ นี่เลยจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูสามไข่บวกแซลมอนจ้า ฉ่ำๆเลยจ้า ค่ะเมนูต่อไปจ้ากับเมนูหมึกไข่ไข่แมงดาแซลมอนค่ะ ไม่ล้าผักรวม นี่มาเลยหมึกไข่จุกๆกันเลยนะคะ หมึกไข่ช่ำๆ ผักรวมก็จะมีข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว แต่เราสามารถรีมิกได้นะคะ ที่ร้านลูกค้าสามารถมาสั่งวัตถุดิบเองได้นะ ไม่ต้องดูตามเมนูหน้าร้านก็ได้ค่ะ ดูวัตถุดิบแล้วเราอยากกินอะไรเงี้ย เราก็สามารถสั่งได้ รวมถึงออนไลน์เหมือนกันนะคะ ก็สั่งแบบนี้ได้เลย เราชอบอะไรเราก็เอามารีมิกเป็นเมนูของตัวเองได้นะคะ นี่หมึกไข่ ต่อด้วยไข่แมงดาจ้า
มันปิดไม่ได้มันคนละบริษัท
อ๋อ คนฝาป้าเป็นฝาโดมโกงนึกออกแล้ว
ขอสองอัน
โอ้ยแซลมอนนะถ้าเนี่ยคุยแล้วลืม <laughs> จ้าต่อด้วยแซลมอนค่ะ เนี่ยเขามาทักด้วยเราก็ลืมเลย คิดตามไงว่าเอ๊ะบริษัทอะไรวะ <laughs> เลยต้องเอาทั้งกระปุกทั้งไอ้นี่เลยใช่ไหมทั้งฝาเลย
ใช่
เอาไปเลยจะ ย้ายเอาไปเลยไม่เป็นไร จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูแซลมอนไข่แมงดานะคะหมึกไข่จ้าช่ำๆเลย จ้า450จ้า เมนูต่อไปจ้า อะไรนะเมนูต่อไปจ้ากับเมนูลาบหมึกไข่กุ้งสุกหมูยอจ้า ช่ำๆข้าวคั่วเลย กุ้งสุก หมูยอ จ้ะ เพิ่มได้ค่ะ อย่าตบกันนะ <laughs>
ยำผลไม้ด้วยครับ
จ้ะใส่อะไรไหมคะ วัตถุดิบใส่อะไรไหมไข่ปูอะไรอย่างเงี้ยผลไม้อย่างเดียวล้วนๆนะ ไม่ต้องใส่กระปุกใช่ไหม จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่หมูยอกุ้งสุกค่ะ ลาบ ช่ำๆ จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
อ่า
เมนูต่อไปจ้ากับเมนูปูสุกนะคะ ปูสุกไข่ปลา ลูกค้าคิดประมาณหลายรอบมากกลัวไม่มีเพื่อนช่วยกิน
ใช่ค่ะ คนกินช่วยกินไม่อยู่อะเนี่ย
ผู้ช่วยแย่ง แข็งมากเรียบร้อย ปลาร้าได้นะ
ปลาร้าได้ค่ะ แต่ว่าไม่เยอะมาก
จ้ะตกใจคิดว่าพริกเผ็ดน้อย ไม่รู้หรอกเจ๊ใส่เยอะใส่น้อย เจ๊ก็เต็มกระบวยตลอดแหละคำว่าน้อยของเจ๊ใช่แต่เราปรุงออก3รสไงมันก็จะเป็นปลาร้าแบบว่าไม่นั่นมาก ต้องบอกว่าปลาร้าเจ๊กลิ่นไม่แรง แรงนะคือแม่ค้านะแรงเยอะ <laughs> นี่เลยใส่ผักรวมได้นะจ๊ะ
ค่ะได้ค่ะ ใช่นี่แหละถึงบอกว่าเดี๋ยวมันจะกินไม่หมดเพราะว่าปกติกินสองคนแล้วสั่งใส่หมึก
ใส่นู่นใส่นี่เขาใส่หลายอย่างประมาณ450ได้แต่ถ้าสั่งบางครั้ง
หลายร้อยอะ
ที่เขากินเหรอ
วันนี้ไม่มีผู้ช่วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูก็ใส่
ใส่ตู้เย็นไว้ได้
สองรอบ
2รอบเช้าอีกรอบเนาะ หรือดึกๆวันนี้แหละ
นี่ปูสุกไข่ปลา
ใช่ค่ะปูสุกไข่ปลา นี่เป็นปูทะเลสุกนะ มีปูม้าบ้างไม่มีบ้างเราก็ใช้ปูทะเลแทน
ปูนี้ก็อร่อย
อร่อยเนื้อแน่นนะเวลายำแต่ต้องเลือกไซส์ประมาณนี้นะ
ใช่
ใหญ่เกินแต่ใหญ่ลูกค้าบางคนก็ชอบเพราะเนื้อมันเยอะ เนื้อมันใหญ่เนื้อมันเยอะเนื้อมันแข็งแน่น ไข่น่ากินมากนี่ เรียบร้อยค่ะกับเมนู ปูสุกไข่ปลาจ้าช่ำๆเลย
เห็นไหมเดี๋ยวพี่เกียวเนี่ย
มีความสุขในการได้มองสักพักก็จะมี
ใช่ นี่ไงเห็นไหมของหวานมีมาแล้ว
<laughs> มีความสุขกันได้กินวันนี้
ของคาวมีของหวานแล้ว
วันนี้มีความสุขกันได้กินแล้ว <laughs> จ้าเมนูต่อไปจ้า ทางนี้เลยลูกรับทางนี้เลย เมนูต่อไปจ้า กับเมนูลาบหมึกไข่กั้งสุกจ้า หอมข้าวคั่วฉ่ำๆน้ำยำมาก
ส่งกับน้องกันเลยจ้า
ไม่นานค่ะ งั้นรอนิดนึงนะคะ รอเจ๊ยำก่อนนะ
จ้า
ใส่เบอร์โทรไว้ยังฟิล ลูกค้าจ๋าพี่หนึ่งขอรบกวนขอเบอร์โทรหน่อยจ้า
เดี๋ยวเสร็จจะให้น้องโทรตามจ้ะ
จะเป็นลาบหมึกไข่กับกั้งสุกนะคะฉ่ำๆ จ้าฉ่ำๆเลยค่ะ เรียบร้อยจ้ะกับเมนูกั้งสุกหมึกไข่เป็นลาบนะคะ ฉ่ำๆเลย เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า ไข่แน่นๆเลย หมึกไข่นะคะ ไข่จริงนะคะนี่แน่นมาก ก็โกเลนิดนึงนะคะ ราดลงไปเลยจ้า หมึกไข่ฉ่ำๆ มาต่อด้วยไข่ที่สองนะคะ ก็คือไข่แมงดานะจ๊ะ ของเราที่ร้านเราใช้เป็นแมงดาจานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สงสัยก็คือเราจะซื้อเป็นไข่แมงดาแกะเป็นไข่ปลาไข่แมงดาล้วนนะคะ เราสั่งทำมาเลยแกะมาเลยไม่ต้องมานั่งทำเป็นตัวอยู่แล้วต่อด้วยไข่ปูค่ะนี่ฉ่ำๆเป็นก้อนๆเลย ตบท้ายที่ไข่ที่แพงที่สุดนะคะ ไข่ปลาเรียวเซียว นี่ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูสี่ไข่ฉ่ำๆจ้า จ้าเรียบร้อยแล้วจ้าเมนูต่อไปค่ะ ต้มแล้วกลิ่นไม่ค่อยแรงค่ะ
ไม่พี่กินได้พี่ชอบ
อ๋อโอเค
บ้านที่ลาว จะไม่กินไม่ได้
เนี่ย มาทั้งกลุ่มหนูรู้แล้วใครพูดหมดไม่ให้เพื่อนพูดเลย
เขาไม่ชอบ โอ้ยคุณเพื่อนคือน้ำลายอ่ะ
ได้กลิ่นแล้วน้ำลายไหลแล้ว
ใช่
หมึกไข่ก่อนเลยนะคะ หมึกไข่ กุ้งสุก
ถ้าแซลมอนสุกนะก็กินนะเนี่ยแต่แซลมอน
หนูไม่ได้ส่วนมากมันจะยำดิบออกดีกว่าค่ะ
หรอกินไม่เป็นถ้าแซลมอนดิบ
ใช่ใช่ ก็จะมีกั้งสุกนะคะ แน่นๆเลยไม่มีไข่
ต้องนั่งอยู่ เขาบอกว่ากินสาลายแต่ไม่นั่งรอย
<laughs>
จะเอาแบบเมื่อกี้กับ ไม่มีแบบอื่นแน่
แล้วก็ผักรวมนะคะ
น้องน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ชามใช่ไหม
รายการมดดำด้วยไหม
ใช่ค่ะเคยออกค่ะ
แต่น้องพูดเพราะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
พี่จะแดกหมดแล้วเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
ทานค่ะพี่ <laughs> ทานค่ะทานก็พอ
ฮะ
<laughs> ฝากติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ
พี่มาเพราะน้องเลยจริงนะอยาก
ขอบคุณค่ะ <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งสุกนะคะหมึกไข่กุ้งสุก
เอาจริง ต้องถ่ายรูปอ่ะพี่ต้องถ่ายมาก
ไข่ปลาไข่ปูค่ะ ฉ่ำๆเลยนะคะ
พี่ ใส่ผักก่อนใส่ผักก่อน
ได้เลย มาถ่ายรูปกับหนูเลยก็ได้นะ
พี่ถ่ายรูปกับน้องหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะยินดีค่ะ
เมนูต่อไปจ้า
จ้า
เราเข้าไปเบิ่งข้างในได้ไหม
ได้ค่ะเข้ามาเลย
เราเข้าไปกินแก้ว
<laughs> จ้ะ นี่เลยหมูยอกุ้งสุกนะคะแล้วก็บวกไข่แดงเค็มค่ะ
นี่เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
และยังมีประกอบเดี๋ยวเราจะแยกให้ลูกค้าไปนะคะ นี่ฉ่ำๆเลยลูกค้าทานคนเดียวนะเนี่ยจัดเต็ม เก็บกดเหรออันนี้เก็บกดไหม <laughs> ไม่ได้กินนานเป็นเดือนเลยนะคะนี่ เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมูยอกุ้งสุกไข่แดงนะคะ บวกปลากรอบเพิ่มจ้า ฉ่ำๆเลยเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า อันนี้ชุดหนึ่ง เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสุกหมึกไข่นะคะหมูยอปลากรอบเผ็ดน้อยค่ะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งพี่ทำข้อสอบก่อน วางก่อนวางก่อนพี่ทำข้อสอบก่อนแป๊บนึงเจ็ด
<laughs> ยังไม่ผ่านใช่ไหม
หลังเรียนค่ะ
หลังเรียน นี่เลยหมึกไข่นะจ๊ะ
อีกใบหนึ่ง
แล้วก็กุ้งสุก
ไม่ถูกต้อง
ต่อด้วยหมูยอ อันนี้จะเป็นข้าวโพดรวนนะคะ
ไปไหนกันใช่ไหม จอดอยู่เลยนี่ต้องเข้าแขวนอยู่หน้ารถ
ข้าวโพดรวน
อ๋อดีไหมดีไหม มานะ
นี่เรียบร้อยนะคะ กับเมนูหมูยอหมึกไข่กุ้งสุกนะคะแล้วก็แอดประกอบเพิ่มจะเราจะแยกประกอบไปนะคะ จะช่ำๆเลย เมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะคะปลาร้าเผ็ดมากๆนะคะ เรามาปิดด้วยเมนูนี้นะคะกับเมนูหมึกไข่ไข่แมงดากุ้งสุกหอยแครงนะคะปลาร้าเผ็ดนะคะรสจัดเลย มาเลย หมึกไข่ก่อนเลยนะคะ ช่ำๆต่อด้วยกุ้งสุกค่ะ ปิดท้ายด้วยหอยแครง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาโรยไข่แมงดาทีหลังนะคะ จ้ะลูกค้าจดได้เลยค่ะรอได้เลยนะเขียนใส่กระดาษได้เลยค่ะ
น้องดูให้ฟิวพี่หน่อยฟิวลูก
ข้างหน้าเหรอ
แนะนำให้พี่หน่อย
จะเป็นผักรวม
แนะนำพี่หน่อยลูก เรื่องไหนก่อนอะไรไงก่อน
จ๋าอันนี้400อ่ะจ๋า
มันกล่องใหญ่นะพี่ ปิดกับเมนูนี้นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะปิดกับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกหอยแครงนะคะแล้วก็แอดด้วยไข่แมงดาเพิ่มจ้า ฉ่ำๆเลยเจ๊หนึ่งฝากไว้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจจะสั่งออนไลน์นะคะสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะแอดเข้ามาถามค่าจัดส่งแล้วก็เมนูกันได้ นี่ฉ่ำๆกันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเมนูที่เราสามารถเอาไปสั่งในออนไลน์ได้นะคะ ว่าอะไรบ้างแต่ถ้าสั่งไม่เป็นก็แคปรูปมาให้แม่ค้าหรือให้เจ๊หนึ่งดูได้นะคะ เจ๊หนึ่งไม่มีแอดมินนะเจ๊หนึ่งตอบเองนะคะจะช้านิดนึงในการตอบนะคะจ้าวันนี้บ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายค่ะ